อันนี้ผมจะมารีวิว HDMI นะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับมันจะมี 3 สายนะในสินค้า มันก็จะมี 2 สีทั้งสีแดงแล้วก็สีดำนะครับ อันนี้ก็จะเสียบกับหน้าจอ HDMI นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเสียบกับตัวอะแดปเตอร์โทรศัพท์นะครับ ส่วนสายนี้ก็เสียบกับสายชาร์จโทรศัพท์ หลังจากเสียบแล้วก็จะมีบาร์โค้ดขึ้นมาบนหน้าจอ ให้เราเข้าไปที่ LINE และเพิ่มเพื่อน สแกน QR Code มุมขวาบนจอ หลังจากนั้นให้โหลดแอปที่เด้งขึ้นมา ชื่อแอปจะชื่อว่า Dongle Screen หลังจากนั้นกดอนุญาตการใช้แอป และอนุญาตการใช้สาย กดเปิดบลูทูธเพื่อนำภาพขึ้นจอ หลังจากนั้นดึงหัวชาร์จที่เราเสียบคาไว้ถอดออกและก็เสียบเข้าใหม่ ภาพก็จะนำขึ้นจอทันที